สนใจซื้อ Subaru Forester มือสองปี สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ เนี่ย เรื่องศูนย์บริการและก็ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงมีอะไรต้องกังวลบ้างครับ
ค่าใช้จ่ายเหรอต้องทุกๆ สี่หมื่น โลเนี่ยจะแพง คือถ้าคุณยังเข้าศูนย์อยู่ทุก สี่หมื่น โลเนี่ยจริงๆมันจะเข้าศูนย์หรือว่าเข้าอู่เหมือนกันแหละ คือมันต้องถ่ายพวกของเหลวทั้งหมด อันนี้คือคำแนะนำมาตรฐานของศูนย์
อืม
เพราะฉะนั้นทุก สี่หมื่น โล ค่าใช้จ่ายมันอาจจะสูงหน่อยประมาณสักหมื่นหนึ่งที่เหลืออะไหล่บางตัวแพงอะไหล่บางตัวก็ถูกกว่าดันไปถูกกว่ามาสด้าบางตัวแพงกว่า
ครับ
แต่ค่าบำรุงรักษาโดยรวมผมว่าให้ให้บวกไปจากรถญี่ปุ่นปกติสักประมาณ
อ่า
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ศูนย์บริการถ้าอยู่ในกรุงเทพไม่มีปัญหาครอบคลุมแน่นอน
อืม
ไม่ไม่น่าห่วง อาจจะมีปิดไปบ้าง แต่เปิดเนี่ยส่วนใหญ่จะไปเปิดทดแทนพวกต่างจังหวัด แล้วก็ถ้าอยู่ทางใต้เนี่ยยังลูกผีลูกคนอยู่ มีแค่อู่ที่เป็น certify ที่หาดใหญ่กับภูเก็ต ที่เหลือที่จากภูเก็ตหาดใหญ่ขึ้นมาตรงช่วงนั้นยาวมาถึงกรุงเทพเนี่ย
อ่า อืม
ตรงนั้นยังขาดอยู่ แต่ถามว่าณวันนี้แอบบอกแล้วกันว่ามันมีคุยกันอยู่เพื่อเปิดให้มันครอบคลุมที่สุด
อ่า
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีใครตัดสินใจ แว่วๆมาก็คือช่วงชุมพรถึงนครศรีตอนนี้เรากำลังหาอยู่หัวหินประจวบเงี้ยหาอยู่
ครับ
นะครับซูรุหาอยู่ แต่ว่าที่เหลืออีสานเนี่ยมีจังหวัดใหญ่มีแน่นอนสบายใจได้เชียงใหม่
ครับ อืม
เหนือเชียงใหม่เชียงรายพิษณุโลกอะไรเงี้ย
อืม
ลำปางเงี้ยมันมีอันนั้นไม่น่าห่วงเท่าไหร่ครับ